วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกองทุนปันผลกับไม่ปันผล ข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยลักษณะเป็นอย่างไรและใครเหมาะกับแบบไหน เรามาดูกันเลยครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับในตอนแรกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกองทุนนะเราแบ่งลักษณะของกองทุนออกเป็นสองชนิด ก็คือลักษณะของปันผลกับไม่ปันผล แต่ละคนจะเหมาะสมไง ซึ่งเวลาที่ท่านทำงานเนี่ยจะมีลูกค้าทันถามเยอะมากว่าควรจะลงทุนแบบไหนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยตอบไม่ได้จริง เพราะว่าทั้งสองข้อเนี่ยมีดีมีเสียต่างกันขึ้นกับจริตและนิสัยการลงทุนของคุณนะครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ตัวแรกคือกองทุนปันผลครับ ลักษณะของมันเนี่ยก็คือตามชื่อมันเลยครับ ก็คือเป็นกองทุนที่มีลักษณะในการที่จะจ่ายเงินปันผลออกมาให้เราเรื่อยๆ ซึ่งความถี่หรือว่าจ่ายมากจ่ายน้อยยังไงขึ้นอยู่กับนโยบายกองทุนนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะ ถามว่ามันมีข้อดียังไง ข้อดีแน่นอนครับ ก็คือว่ามันมีการจ่ายปันผลออกมาเรื่อยๆเนี่ย ก็แสดงว่าเราจะสามารถมีกระแสเงินสดออกมาได้ไปเรื่อยๆ นั่นเอง เหมือนใครหลายคนนะครับที่ชอบซื้อหุ้นปันผลเพราะต้องการกระแสเงินสด นี่คือลักษณะแบบเดียวกันเลย แต่ว่าแน่นอนว่ามันมีข้อดีเนี่ย มันก็ต้องตามมาด้วยข้อสังเกตเนาะ ข้อสังเกตของมันก็คือว่าการที่กองทุนเนี่ยมีการจ่ายเงินปันผลออกมาเนี่ย ทางรัฐบาลก็จะขออนุญาตหักภาษีณที่จ่ายไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้ยุ่งยากก็ให้ทางรัฐบาลหักไป แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยรับแต่เงินปันผลอย่างเดียวเอามาคำนวณแล้วจะได้ถูกกว่าก็ขอเลือกรับแบบเต็มมาแล้วก็ไปคำนวณเครดิตภาษีเงินคืนอะไรกันอีกทีตอนปลายปีเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบไม่ชอบแล้วกัน ถามว่ากองทุนปันผลเหมาะกับใคร กองทุนปันผลแน่นอนครับ หนึ่ง เหมาะกับคนที่ต้องการกระแสเงินสดออกมาเป็นเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับเลี้ยงตัวเองหรืออะไร ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบุคคลประเภทที่มีอายุแล้วสูงอายุเกษียณนะครับ ต้องการให้เงินออกมาเรื่อยๆในลักษณะคล้ายๆบำนาญอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อมาการเลี้ยงตัวเองนั่นเอง กับข้อสองก็คือเหมาะที่สุดสำหรับคนที่มีเงินลงทุนเยอะครับ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าการที่เราลงทุนเยอะเนี่ยแล้วเราได้เงินปันผลมา มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ มันก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้น เพราะถ้าเกิดคนที่ลงทุนน้อยๆเนี่ย ปันผลบางครั้งออกมาแบบหลักสิบบาท ร้อยบาทก็อาจจะไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเหมาะกับคนที่มีเงินลงทุนเยอะและลงทุนแบบก้อนเดียวไปเลย คราวนี้ประเภทกองทุนที่สองก็คือกองทุนแบบไม่ปันผลครับ กองทุนแบบไม่ปันผลตามชื่อเลยก็คือจะไม่มีการปันผลใดๆทั้งนั้นนะครับ หมายความว่าถ้ากองนี้เนี่ยสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง เขาก็จะเก็บเงินกำไรนั้นใส่เข้าไปในกองทุนเรื่อยๆเพื่อไปลงทุนต่อยอดนะครับ มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับทบต้นทบดอกอะไรเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้ากองทุนแบบนี้เนี่ยทำงานหรือทำผลงานได้ดีเนี่ยกองทุนก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแบบก้าวกระโดดเลยครับ ถามว่ามันมีข้อดีไหมแน่นอนครับ มันมีข้อดีก็คือว่าสำหรับคนที่ลงทุนในระยะเวลานานๆเนี่ยกองทุนที่มันทบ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นเงินก้อนโตได้เลยครับ แล้วก็ไม่เสียภาษีด้วยนะ เวลาที่ขายออกมา แต่มันก็มีข้อเสียก็คือแน่นอนมันไม่มีปันผล เพราะฉะนั้นการวางแผนการใช้เงินอาจจะต้องวางแผนดีๆนะครับว่าเราจะไม่ใช้เงินก้อนนี้เราจะวางไปเรื่อยๆวางไปเท่าไหร่กี่ปีหรือถ้าเราขายออกมาเราจะขายเต็มจำนวนหรือไม่เต็มจำนวนยังไงก็คือต้องคำนวณก็อาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศึกษาดีๆก่อนแล้วกันว่าลักษณะนิสัยของแต่ละคนเป็นแบบไหนกองทุนชนิดนี้เหมาะกับคนที่มีเงินอาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเงินน้อยเนี่ยเราไปลงกองทุนแบบปันผลเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปก็คือได้น้อยมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราไปลงทุนกองทุนแบบไม่ปันผลแล้วค่อยๆทยอยลงแล้วให้เขาเก็บสะสมกำไรมาแล้วก็ทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตได้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนชอบกองทุนแบบไหนกันก็ลองไปพิจารณาปรับดูแล้วก็อาจจะลงทุนแบบผสมก็ได้หรืออาจจะลงทุนแบบเดี่ยวๆเลือกเลยก็ได้ตามที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็วันนี้เราก็ฝากกันแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามเรามาโดยตลอดมีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เป็นพิเศษหรือต้องการให้กำลังใจหรือสงสัยติชมหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตามอ่านให้ทุกคอมเมนต์เลยก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.